ก็ตอนที่ 9 นะฮะในเรื่องของการใช้ตัว Fluid Sim Library นะครับมาทำจำลองเรื่องของการไหลของของเหลว หรือว่าในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารนะฮะเป็นต้นนะครับ ก็ผมมาถึงตรงการ set mixer ในส่วนที่เราเอาเมื่อเอาของเหลวทั้งหมด 3 ตัวมาผสมกันแล้วนะต่อไปก็อาจจะ ที่ก่อนจะ Final นะจาก Mixer Final ก็จะมีกระบวนการเช่นเพิ่มในส่วนของ chili powder เข้าไปนะตัว chili powder ก็จะเป็น ingredient ที่แทรกเข้ามานะระหว่างกระบวนการเป็น ingredient ตัวที่ 2 นะครับก็ จะใช้ทั้งหมดเนี่ย ต่อ batch ก็คือ 100 กิโลกรัมนะครับ คราวนี้เราก็จะ set mixer ไว้ว่า ของที่ไหลเข้ามาคือ 1 ลิตรต่อวินาทีนะครับ ทั้งหมายถึงว่าทั้ง 2 ท่อที่เข้ามานะ แล้วก็ volume ก็ 1,000 ลิตรนะครับ Product ก็จะเป็น Product เมื่อทำ mix เสร็จแล้วก็จะเป็น chili chocolate นะ chili chocolate chili chocolate เนี่ยก็ จะมีต่อ batch ก็คือ 1,000 กิโลกรัมนะ 1,000 กิโลกรัม นะ ก็เซตประมาณนี้นะฮะ set volume set อัตราการไหล แล้วก็เซตในเรื่องของ Product นะ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมในส่วนของ Material Table ว่าตัว Product ตัวเนี้ย chili chocolate มันมาจากไหนนะ ก็อย่าลืมเอาตัว Material Table ใส่เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Proportional นะ ตัว Proportional ก็คือตัวทำจากของเหลวนะครับ มาเป็นของแข็งนะเป็นชิ้นนะครับ ในที่นี้ก็อย่าลืมไปกำหนด MU ก่อนนะ เป็นตัว entity ของมันของเขาคือเป็นชื่อ เราก็กำหนดชื่อเป็น chili chocolate นะครับ แล้วก็ จำนวน ต่อชิ้นนะที่ใช้ ก็คือ 0.1 ลิตรนะครับ ดึงออกมาสมมติว่า ออกมา จะ mix ได้สมมติ 1,000 ลิตรนะครับ ก็ ต่อชิ้นที่ออกมาก็คือ 0.1 ลิตรนะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวมาดูภาพใหญ่กันดูนะ อันนี้ผมตั้งเวลาในการ simulation อยู่ที่ 1 วันนะครับ ก็อยากจะรู้ว่า ใน 1 วันถ้ากระบวนการเรา เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะ ได้ทั้งหมด แต่เราจะได้ช็อกโกแลตทั้งหมด กี่ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าการผลิตก็จะผลิตเป็นจังหวะจังหวะของหม้อ mix นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะ ใช้เวลาในการผลิตต่อชิ้นเนี่ย1นาที1วินาทีกว่าๆนะ1.1 วินาทีนะครับ แล้วก็ผลิตได้ต่อชั่วโมงก็คือ 2,500 ชิ้นนะครับ ก็ใช้เวลาการผลิตสัก 72%นะครับ การขนส่งการ transport ในกระบวนการ 27%นะครับ ก็ในนี้ไม่มีการจัดเก็บนะ ก็ ในส่วนของที่ไหลในหม้อ mix แล้วก็ในท่อเราจะไม่ถือเป็นการจัดเก็บนะครับ ตัว value added time ก็คือ 8.81%นะครับ ก็ถือว่าสูงทีเดียวในเรื่องของ อุตสาหในเรื่องของไหลนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีพักไม่ได้เก็บไปที่ไหนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็คง มีประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าท่านมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะ อีเมลหรือว่าติดต่อ เข้ามาได้ทางในส่วนของ บริษัท DTM นะครับ ก็จะ ให้ทางเราเข้าไปสนับสนุนข้อมูลเพิ่มเติมนะในเรื่องของการใช้งานตัว Tecnomatix Plant Simulation นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ